แกงมะแฮะ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจังหวัดตาก แกงมะแฮะเป็นอาหารพื้นเมืองประจำถิ่นของชาวจังหวัดตาก โดยชาวบ้านตากและชาวอำเภอสำเงา นิยมปลูกถั่วมะแฮะไว้ตามบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านจึงนำเมล็ดมะแฮะมาปรุงเป็นอาหารจนกลายเป็นอาหารทางวัฒนธรรม ซึ่งนิยมรับประทานในช่วงสงกรานต์ เนื่องจากเป็นฤดูที่มีถั่วมะแฮะและเมล็ดมะแฮะจะมีรสชาติดีในช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนเมษายน
ครับนี่นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูต้นจริงๆเลยนะครับ ต้นมะแฮะที่อยู่ในหมู่บ้านของผมนะครับ นี่ก็เป็นสวนของคุณป้าผมนะครับ เป็นสวนลำไยนะครับ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะปลูกต้นมะแฮะเรียงรายนะครับ เพื่อรอวันเก็บเกี่ยวนะครับ ในช่วงสงกรานต์ที่จะทำแกงมะแฮะสู่ลูกสู่หลานนะครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักต้นมะแฮะให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต้นมะแฮะนะครับ จากที่ผมไปศึกษามานะครับ ต้นของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับ เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่มีขนาดย่อมนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดห้า เมตรด้วยกันนะครับ ใบของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม เป็นใบขนนกครับผมอ่าใบประกอบขนนกนะครับ ในเชิงชีววิทยาเขาจะเรียกว่าแบบนี้นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า จนถึง สามจุดห้า เซนติเมตร ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า จนถึง สิบ เซนติเมตรด้วยกันนะครับ ข้างหน้าข้างหลังก็จะมีขนเล็กๆนะครับ ที่ ป้องกันการคายน้ำอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของใบนะครับ พอถึงช่วงฤดูกาลที่เขาจะออกดอกนะครับ เขาก็จะออกตรงนี้เลยนะครับ บริเวณ ตรงกิ่งของใบเนี่ยครับ ดอกของเขานะครับ ก็จะคล้ายๆกับดอกสโหน่ครับ ที่มีกลีบดอกเป็นสีเหลืองนะครับ แซมด้วยสีสีแดงนะครับ พอถึงฤดูกาลที่เขาออกดอกเนี่ย สองฟากฝั่งเนี่ยเต็มไปด้วยดอกต้นมะแฮะที่สวยงามอย่างมากๆ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของต้นของกลิ่นดอกมะแฮะอีกด้วยนะครับ ในส่วนของ ต้นของเขานะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่สามารถทนความแล้ง แต่ที่ผมไปศึกษามาสามารถทนได้ถึง หก เดือนด้วยกันนะครับ ประกอบกับจังหวัดตากของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในเขตร้อนกึ่งแห้งแล้งนะครับ ที่เหมาะแก่การปลูกต้นมะแฮะ แล้วก็ได้ผลผลิตเป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของต้นมานะครับ พอ เราตัดไปแล้วนะครับ ตัดตัดผลผลิตของมันไปแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บไปทำฟืนทำเชื้อเพลิงก็ได้นะครับ ในส่วนของเมล็ดนะครับ พอมันแก่แล้วเนี่ยฝักของเขาจะเป็นคล้ายๆกับสีม่วงนะครับ คล้ายๆเป็นสีม่วงเข้มนะครับ ที่ อ่าเป็นฝักนะครับที่ยาวกว่ากว่าถั่วทั่วไปนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะแบ่งเป็นห้องๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ห้องนะครับ ที่ไว้บรรจุเม็ดนะครับอ่าบรรจุเม็ดเม็ดของเขาจะเป็นลักษณะกลมๆคล้ายๆกับถั่วเหลืองนั่นเองครับ อ่าที่อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุมากมายนะครับอ่าซึ่งถือว่าเป็นพืชที่เศรษฐกิจที่ดีมากๆนะครับ ให้ประโยชน์ตั้งแต่รากจนถึงยอดเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการทำแกงมะแฮะนะครับ ของชาวบ้านป่าหยางใต้อำเภอสำเงาจังหวัดตากนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในอำเภอนะครับ ที่ทำแกงมะแฮะก็จะมีอำเภอบ้านตากแล้วก็อำเภอสำเงาครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ได้รับเชิญจากวิทยากรที่ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับ ก็คือคุณย่าของผมนะครับ ที่จะมาสอนวิธีการทำแกงมะแฮะ อุ้ยแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ป้าสุมพุ่มสลิด
อ่าโอเค เริ่มอย่างแรกก็คือก่อไฟก่อนใช่ไหมอุ้ยอ่า
เออก่อไฟก่อน
โอเค
เอา
ครับ
ใส่เลย นี่อันชุด ชุดนี่ก็สุกขนาดนี้
อ๋อ
ก็เก่าลงมาเก่า ในวีมัน เจียวฝอยมันหมดต้องเจียวฝอยหมดแล้วหม้อมันจะดำ
อืมเนี่ยครับคุณย่าก็บอกว่าถ้าสมมติว่าอ่าเชื้อไฟยังไม่หมดเนี่ย จะทำให้หม้อมันดำนะครับ เราจะต้องรอให้ถ่านมันแดงแดงแบบแดงเลยนะครับ พร้อมที่จะแบบเอาหม้อไปตั้ง นี่นะครับก็เป็นเมล็ดมะแฮะนะครับ ที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะเอามาต้มครับผม ส่วนที่อ่า อันนี้นะครับเป็นส่วนที่เราแช่ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เพราะว่าคุณย่าบอกว่าถ้ามันแช่ไว้จะทำไมนะ
ต้มง่าย
อ่า มันจะต้มง่าย
มันเปื่อยดี
มันเปื่อยครับผม นี่
เปื่อยเลยเม็ดมันจะอร่อยกินแล้วมันจะอร่อย อ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ หั่นตะไคร้
อืมอันนี้คุณย่าก็สาธิตวิธีการหั่นให้ดูก่อนนะครับ ว่าหั่นแง่งอ่าข่านะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับตะไคร้ก็ประมาณนี้นะครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับว่าว่าลงมือทำเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะอันนี้ปอกหอมแล้วก็ปอกหอมปอกอะไร
อ๋อ โอเค
แล้วก็ใส่ ในโคกนี้
ต้องหั่นเฉียงๆด้วยใช่ไหม
เออหั่นเฉียง เอาละเอาละ
อืมแค่นี้พอแล้วนะ
อ่ะ ตะไคร้ต่อ ตะไคร้สองหัวบอก
ตะไคร้นะครับ คุณย่าบอกว่าต้องใช้ประมาณสองหัวนะครับ
อ่ะ พอ แล้วก็
หอมแดง
หอมแดง
อันนี้ออกไหม
ปอกเฉยๆปอกเฉย
อ๋อ
ๆปอกเปลือกมันออก
เอาแค่เปลือกออก
เออแค่เปลือกออกแล้วก็วางไว้ก็ นั่นละไม่ต้องหั่น
อ๋อแค่นี้
อืม
ย่าบอกว่าหอมแดงนะครับเราไม่ต้องหั่นนะครับแต่ว่าเราจะปอกแล้วก็ใส่ไปเป็นลูกแบบนี้เลย
เออ
นะครับไปเป็นหัวแบบนี้เลย
เป็นหัวแบบนี้ กระเทียมก็ใส่ไป ปอกเปลือก ออก
กระเทียมก็เหมือนกันใช่ไหม
อืม
กระกระเทียมแล้วก็ปอกเปลือกนะครับแล้วก็จะใส่ไปเป็นหัวแบบนี้เลยนะครับ
กระเทียม
อ่า อ่า นี่ครับก็คือ
เอาใส่เข้า
เครื่องปรุงนะครับที่เราจะโขลกในครกนะครับ นี่นะครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาแล้วก็เอาพริกใส่ แล้วก็
ใส่พริก
ไม่ต้องตำให้
ใส่พริกประมาณกี่เม็ด
ก็ต้องเดือดกันนะใส่ กับ
นะครับ
แค่นี้ นี่ บอก
อ่าตอนนี้นะครับก็เริ่มได้ที่ยังเว้ย
อย่าง
อ๋อยังไม่ได้ที่ก็โขลกต่อไปนะครับ
ตกเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้ก่อน
อ๋อ
เพราะยังไม่ได้ใส่หมูเลย
อ๋อโอเค
อันนี้ ส่วนประกอบที่ว่ามะขามเปียก มะขามเปียกที่จะใส่ ใส่แกง
นะครับเริ่มได้ที่ยังเว้ย
ยัง
ยังอ๋อ
อ๋อ เอามั้ง
อ่าโอเคตอนนี้นะครับคุณย่าก็บอกว่าเริ่มได้ที่แล้วนะครับ
ปล่อยไว้ก่อน รอหมู
นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อืม
นี่อันนี้คือ พริกนะครับพริกแกงที่เราตำเองนะครับ
เออนี่หมูสามชั้นนะ ต้องหั่นแบบนี้
ครับ
แกงมะแฮนี่ต้องใส่หมูสามชั้น
อืม
มันถึงจะอร่อย นะ พอไปใส่ในหม้อแล้วเนี่ย เนื้อหมูก็มะแฮเนี่ยมันจะนุ่ม
อื
เออไม่มันมาแข็ง
ม
มันจะมาแข็ง หั่นชิ้นชิ้นแบบนี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแบงค์ลองทำอ่ะ อ่า อันนี้นะครับก็เป็นหมูสามชั้นที่ย่าบอกว่าถ้าสมมุติว่าใส่หมูอื่นมันจะไม่อร่อยนะย่าเนาะ
อืม
มันคือเคล็ดลับเลย ถ้าใส่หมูสามชั้นมันจะ
อร่อย
มีความมันมีความหอมแล้วก็อร่อย
อืม
นี่ครับ ก็หั่นประมาณนี้ถูกไหม
เออประมาณนี้ ไหนบางอย่าเพิ่งมันบางเกิน
อืม
พอดี พอเราต้มเหมือน อืม พอ อืม
นี่นะครับ เมล็ดก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า
เดี๋ยว
หลังจากนั้นก็เอาหมูสามชั้นนะครับ
เอาหมู
เข้าไปเลยใช่ไหมอุ้ย อ่า
เข้าไป
สามชั้นตักใส่ลงไปเลยนะครับ
อืม คนคน
ก็คนให้เข้ากัน
แล้วก็ยกลงมา ยกลงมา
แล้วก็ยกลงมาเลยนะครับ
มา
พอให้หมูสะดุ้งใช่ไหมอุ้ย
อืม
อ่า
เอากระทะตั้ง
นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากระทะ ตั้งเลยนะครับ
เอาน้ำมันใส่
น้ำมันใส่ประมาณไหนอุ้ย
ที่ใส่ได้นะ
อ่า ครับ แล้วก็จะใส่น้ำมันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกนี้นะครับ อ่า ลงไปผัดกับน้ำมันให้มันหอมนะครับ
เอาน้ำมันใส่
ที่ใส่พริกน้ำปลาใส่หน่อย
เอาช้อนตักเอาน้ำมันใส่
อ่ะ
มันก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยดี
เอาพริกใส่เลยใช่ไหม
อืมที่ใส่ ได้ที่
หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วได้ที่นะครับ เราก็จะตักพริกนะครับ ไปผัดกับ
พริกแกงเนี่ย
อ่า อ่า เราจะ จะตักน้ำพริกแกงที่เราเตรียมมาครับ ไปผัดกับน้ำมันเลยนะครับ
แล้วคนคน อืมแล้วก็ยกมา ยกกระทะเนี่ย เอาเทใส่นี่
แค่นี้เลยใช่ไหม
อืม เทใส่น้ำมะเขือ อ่าแล้วก็ยกเอากระทะไว้ ไว้ตัก เสร็จแล้วยกขึ้นตั้งอีก
ขึ้นตั้งไฟอีกรอบนะครับ
แล้วก็
แล้วเราก็จะคนแบบนี้ให้เข้ากันนะครับ
อันนี้อันน้ำมะขามใส่
อันนี้นะครับเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกประมาณอ่าหนึ่งถ้วยเล็กประมาณนี้นะครับ ก็จะเทใส่ไปเลยนะครับ
แล้วก็เอาผักมาใส่ ก็กระชายใส่ก่อนตำกระชายใส่
แล้วก็จะ พักไว้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปตำตำกระชายกันนะครับ กระชายนี้ก็มาจากสวนของเราเองนะครับ อันนี้คุณย่าก็ได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ กระชายนี้ใส่เยอะไหมอุ้ย
ใส่หมดเลย
ประมาณเท่าไหร่
หมดแล้ว
กระชายก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ
เออ
อ่า
เอา ช้อนพูดใส่ ใส่ไปเลย เอาพกไปใกล้ๆ
นะครับกระชายนะครับเราจะไม่ใส่รวมกับพริกที่เราเตรียมไว้นะครับ แต่ว่าเราจะใส่ในตอนที่เราใส่ส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับ เราจะใส่กระชายเนี่ยอ่าใส่ลงไปเลยนะครับ
ใส่หมดเลย แล้วก็เอาผักมาใส่
เคล็ดลับความอร่อยนะครับ นอกจากจะใส่ มะขามเปียกนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวแล้วนะครับ เราจะใส่ ยอดของต้นส้มปล่อยใช่ไหมอุ้ย
อืมใส่ไปก่อน
อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มความเปรี้ยวที่แบบกำลังกลมกล่อมพอดีเลยนะครับ
ก็สะอมอ่ะ
อ่า ชะอม ถ้าสมมติว่าบางบ้านนะครับ ก็จะใส่ชะอมลงไปด้วยนะครับ ก็จะให้ความหอมอีกแบบหนึ่งนะครับ
สูตรนี้ถ้าบ่อร่อยก็เลิกพูดกันเลย
<laughs>
จริง
ตานองบอกว่าสูตรนี้ถ้าไม่อร่อยนี่ ต้องเป็นสูตรของยายซุมเลยใช่ไหม
เออเลิกพูดเด้อ
<laughs> อืมโอเคอร่อย
แค่นี้แหละจบ
น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยใส่ไหม
ไม่ต้องใส่
อ๋อน้ำปลาเนี่ยไม่ต้องใส่ครับเพราะว่า
อยากกินใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลังได้นะครับใส่โขลกแค่พริกแกงนะครับโขลกแค่พริกแกงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยแค่นี้นะครับในส่วนของน้ำปลาหรือว่าน้ำตาลที่เราจะเพิ่มทีหลังเนี่ยก็สามารถใส่ตามมาทีหลังได้นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้แกงมะแฮะของเราเนี่ยหอมและก็อร่อยนะครับก็คือจะต้องใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราต้มไปครบ อ่า สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็คิดว่า ทุกองค์ประกอบในหม้อนี้เริ่มสุกแล้วนะอุ้ยเนาะอ่าหมูก็เริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักมาให้ดูนะครับ ตักใส่จาน กลิ่นหอมมากเลยครับทุกคน อ่า นี่นะครับก็เป็นหน้าตานะครับของแกงมะแฮะจังหวัดตากของเรานะครับที่สีสันนะครับดูน่ารับประทานนะครับ อ่าแล้วก็ตัก ไปเตรียมไว้นะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทอดข้าวเกรียบด้วยนะครับถ้าจะให้อร่อยเนี่ยเราจะต้องกินคู่กับข้าวเกรียบครับผม หลังจากที่เราตั้งน้ำมันร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทอดข้าวเกรียบลงไปเลยนะครับ ข้าวเกรียบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะกินคู่กับแกงมะแฮะนะครับ ใส่ประมาณ สามสี่ ชิ้นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะฟูแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็ได้ข้าวเกรียบมาแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ข้าวเกรียบทอดหอมๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้อุ้ยนะครับชิมนะครับว่าอ่าอร่อยหรือเปล่านะครับ นะครับ เราก็จะกินคู่กับข้าวเกรียบแบบนี้นะครับลำไหม เอาละครับ
อร่อยเลย
<laughs>
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมบ้างนะครับ
หอม
จะกินอย่างนี้นะครับ อืม อร่อยมากเลย นะครับ
อร่อยอร่อย
นี่นะครับก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ของชาวพื้นเมืองจังหวัดตากนะครับ ที่กินกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ที่ผมในฐานะที่เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดตากนะครับ ก็อยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารการกินพื้นบ้านเนี่ยครับ สืบต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ของโบราณ <chuckles>
สวัสดีค่ะ